วิธีจีบสาวในคุกนี่มันแปลกดีจริงๆ หมอนั่นแกล้งทำเป็นว่าเป็นเบาหวานทุกวันเพื่อที่จะได้ไปห้องพยาบาลฉีดอินซูลิน โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าใกล้คุณหมอสาวสวย เขาอยากจีบคุณหมอเพื่อที่จะให้เธอช่วยแหกคุก แต่หลังจากฉีดยาคุณหมอกลับพบว่าเขามีน้ำตาลในเลือดต่ำแสดงว่าเขาไม่ได้เป็นเบาหวาน เขาเลยตื่นเต้นจนมือสั่น เพราะในคุกถ้าแกล้งป่วย จะโดนลงโทษทางร่างกายอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็น ทันทีที่เขาคิดว่าแผนกำลังจะถูกเปิดโปง คุณหมอก็บอกว่าผลตรวจครั้งแรกอาจจะไม่แม่นยำ พรุ่งนี้อาจจะต้องมาตรวจซ้ำ แต่นี่กลับทำให้เขายิ่งตื่นตระหนกมากขึ้น ถ้าพรุ่งนี้ยังตรวจไม่ผ่านอีก ก็เท่ากับว่าเขาโกหกจริง ๆ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์กลืน ไม่เข้าข่ายไม่ออกเสียใจไปก็สายเกินไปแล้ว วันรุ่งขึ้นหมอเจาะเลือดที่นิ้วของเขา เขารู้สึกเครียดจนเหงื่อแตกพลั่กทันที รอหมอใส่ตัวอย่างเลือดเข้าเครื่องตรวจ เขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเรื่อยๆถูมือสองข้างเข้าหากันไม่หยุด ในใจภาวนาขอให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินกว่าที่กำหนด แม้แต่หมอก็ยังสังเกตเห็นว่าเขาดูแปลกๆ คุณดูเครียดมากเลยนะ จริงเหรอ คุณเหงื่อออกเยอะจัง ในตอนที่ไม่คิดว่าตัวเองกำลังจะถูกจับได้ โชคดีที่เสียงเครื่องตรวจเสร็จดังขึ้นพอดี ทำให้ความสนใจของหมอเปลี่ยนไป ความประหม่าของไมเพิ่งจะคลายลงไปได้นิดหน่อย คำพูดของหมอก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เป็นข่าวร้าย คุณหมอเสียใจที่ต้องแจ้งใหม่ว่าเขาเป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรง แต่ไม่กลับดีใจอย่างบ้าคลั่ง ปรากฏว่าเมื่อวานเขาได้ซื้อยาระดับน้ำตาลในเลือดจากนักโทษคนหนึ่ง เมื่อกินเข้าไปจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น และจุดประสงค์ที่เขาจงใจทำแบบนั้นก็เพื่อจะใช้ประโยชน์จากห้องพยาบาล มีเชือกโรยตัวอยู่ข้างนอกหน้าต่างห้องขัง แต่หลังจากที่ผมสังเกตการผมก็พบว่าห้องพยาบาลถูกล็อกทุกคืน โดยเฉพาะประตูทุกบานในคุกทำจากเหล็ก การใช้กำลังทำลายมันเป็นไปไม่ได้เลย เพื่อที่จะได้กุญแจมา ผมทำได้แค่เล็งไปที่หมอ ดังนั้นไมเคิลจึงแอบไปทำแอร์ในคุกพัง ต้องการใช้วิธีนี้เพื่อสร้างสถานการณ์เป็นฮีโร่ช่วยสาวงาม นักโทษในคุกทนความร้อนไม่ไหวอย่างรวดเร็ว จึงก่อจลาจลขึ้นโดยตรง และคุณหมอก็มาติดพอดี อยู่ในห้องพยาบาลของนักโทษ พวกนักโทษหมายตาคุณหมอมานานแล้ว ต่างพากันคลั่งทุบประตูห้องตรวจ ในตอนที่คุณหมอกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ไมก็ปรากฏตัวราวกับหล่นลงมาจากฟ้า มีมือยื่นออกมาจากช่องลมด้านบน เขาช่วยคุณหมอไว้ได้ แต่ไมก็ยังไม่กล้าเอ่ยปากขอให้คุณหมอมอบกุญแจให้ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณหมอคิดอะไรอยู่ ยิ่งไม่กล้าเสี่ยงว่าคุณหมอจะยอมมอบกุญแจให้เขาหรือเปล่า หรือคุณหมอจะกลับไปบอกยามให้มาจัดการเขา แต่พวงกุญแจในกระเป๋าคุณหมอก็แกว่งไปมา ความหวังที่จะหนีอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาเต็มไปด้วยความคาดหวังร่างกายตึงเครียด ดังนั้นเพื่อหาโอกาสขโมยกุญแจ เขาจึงฉวยโอกาสตอนที่หมอเข้ามาใกล้แล้วจูบ โชคดีที่หมอไม่ได้ปฏิเสธเขา แต่กลับตอบสนองอย่างกระตือรือร้น เขาจูบดูดดื่มในปากของหมอ รสชาติของน้ำยาบ้วนปากกระสตรอเบอร์และน้ำลาย ไม่กี่นาทีต่อมาถึงแม้ว่าเขาจะสนองความต้องการของตัวเองได้แล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้ขโมยกุญแจ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้จูบจนลืมทุกอย่าง แต่เขานึกขึ้นได้ทุกครั้งที่ก้าวออกจากห้องพยาบาล ผู้คุมจะตรวจค้นตัวเขา เพื่อป้องกันนักโทษแอบเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ออกไปทะเลาะวิวาทกัน แต่การเข้าไปในห้องพยาบาลเป็นทางออกเดียวที่จะหนีออกจากคุกได้ เขาจึงต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างนอก ขอให้เพื่อนช่วยจากข้างนอกเพื่อเข้าหาหมอและขโมยกุญแจ อย่างไรก็ตามเพื่อนของเขากลับปฏิเสธการกระทำที่อันตรายนี้ทันที ไม่รู้สึกหงุดหงิดและท้อแท้ในทันที เพราะเป้าหมายสูงสุดของการแหกคุกของเขา คือการช่วยพี่ชายที่กำลังจะถูกประหารชีวิต แต่ตอนนี้ผมกลับติดอยู่อีกในขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเข้าห้องพยาบาลได้ ตอนที่ผมกำลังจะไปหาหมอเพื่อเสี่ยงอีกครั้ง เพื่อนผมก็มาเยี่ยมผมที่คุกโดยไม่คาดคิด เพื่อนผมยังแอบยัดพวงกุญแจใส่มือผมด้วย เรื่องนี้ทำให้ผมประหลาดใจมาก ที่แท้ถึงแม้จะบอกว่าไม่อยากเสี่ยง แต่หลังจากคิดทบทวนดูแล้วยังคงนัดพบกับคุณหมอสาวสวยคนนั้นอยู่ได้ยินว่าอยากจะคุยเรื่องใหม่เธอก็เลยดูสนใจและมาตามนัดหลังจากนั้นเพื่อนของเขาก็แกล้งทำกระเป๋าตกและในจังหวะที่คุณหมอก้มลงเก็บให้ เขาก็รีบขโมยพวงกุญแจที่ห้อยอยู่ด้านหลังของเธอถึงแม้จะได้กุญแจมาแล้ว แต่ไมค์ก็ยังคงรู้สึกกังวลอยู่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พบว่ากุญแจหายในคุกเพื่อป้องกันกรณีที่นักโทษแอบขโมยไปพวกเขาจะเปลี่ยนแม่กุญแจทันทีเมื่อนั้นกุญแจในมือของไมเคิลก็จะใช้การไม่ได้ทันทีดังนั้นเขาจึงต้องทำกุญแจปลอมขึ้นมาในคุกแล้วแอบ เอากุญแจตัวจริงกลับไปให้เร็วที่สุดเขาจึงใช้สบู่ในการพิมพ์รอยกุญแจหลังจากเผาแปรงสีฟันแล้วหยดลงไปรอให้มันแข็งตัวก็จะก๊อปปี้กุญแจได้อย่างสมบูรณ์แบบและต่อไปคือแอบเอากุญแจไปวางไว้ที่เดิมเขาตรวจสอบแม่กุญแจห้องพยาบาลก่อนพบว่ามันยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนในใจก็แอบรู้สึกพอใจเล็กน้อยนี่แสดงว่าคุณหมอไม่รู้ตัวว่ากุญแจหายแค่คิดว่าตัวเองลืมไว้ที่ไหนสักแห่งเท่านั้นจากนั้นเพื่อนร่วมงานก็เอาพวงกุญแจมาให้และยังเตือนคุณหมอว่าเป็นคนขี้ลืมจริงๆกุญแจของเธออยู่ในตู้จดหมาย ไม่คิดว่าเรื่องกุญแจคงจบลงด้วยดีแล้วแต่ไม่รู้ทำไมคุณหมอถึงจ้องมองเขาไม่วางตา สายตาของเธอทำให้ไม่รู้สึกสับสนอีกครั้งหรือว่าคุณหมอจะรู้เรื่องอะไรเข้าแล้วแต่กุญแจดันหายไปจะไปสงสัยเขาได้ยังไง ไม่คิดว่าตัวเองคงกังวลมากเกินไปแต่ทันใดนั้นอารมณ์ของไมค์ก็ดิ่งลงเหว เพราะเพื่อนร่วมงานหมอคนหนึ่งบอกว่ามีช่างทำกุญแจรออยู่ข้างนอกหรือจะให้เขาช่างกลับไปไม่มองหมอซาร่าอย่างระมัดระวัง ในใจเขาภาวนาให้ซาร่าปฏิเสธ แต่ไม่ หมอกลับเหมือนมองทะลุความคิดของไมค์แล้วบอกให้เขาเข้าไปข้างในตามหลังช่างซ่อมกุญแจที่เปิดประตูห้องพยาบาลไม่หวั่นวิตกอย่างมากจนตัวแข็งทื่อ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเจอกุญแจแล้วแต่หมอซาร่ายังยืนยันที่จะเปลี่ยนกุญแจ โชคดีที่ตอนนี้ช่างซ่อมกุญแจยืนยันกับซาร่าว่าเปลี่ยนใช่ไหมครับ ไม่เครียดจนต้องหายใจเบาๆเขาหวังว่าซาร่าจะปฏิเสธ แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ผิดหวังอย่างสิ้นเชิงเขาทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้กุญแจที่ไม่อุตส่าห์ก๊อปปี้มาก็ไร้ประโยชน์แล้วปรากฏว่าตอนที่คุณหมอกำลังหากุญแจเธอก็ดึงกระเป๋าเป้ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วเธอก็นึกถึงตอนเช้าที่เจอเพื่อนของไมแล้วกระเป๋าของเธอหล่นเธอเริ่มสงสัยว่าโดนขโมยตอนนั้นเพื่อยืนยันว่าไมเป็นคนทำหรือเปล่าเธอรุดไปตรวจสอบบันทึกผู้มาเยี่ยมในวันนี้ก็พบว่าเพื่อนของไมมาเยี่ยมจริง เรื่องนี้ทำให้เธอเสียใจมากตอนแรกเธอคิดว่าไมเป็นนักโทษที่แตกต่างจากคนอื่นแต่ไม่คิดว่าเขาจะจงใจเข้าหาเธอ เรื่องนี้ทำให้เธอผิดหวังในตัวไมอย่างมากแต่เมื่อเข้าไปในห้องพยาบาลเพื่อช่วยพี่ชายให้รอดไมเคิลจึงไม่อยากจะยอมแพ้ความสัมพันธ์กับซาร่าเราคุยเรื่องเมื่อเช้าได้ไหม ฉันว่านายควรไปได้แล้ว เล่าดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะไมเคิลเดินออกจากห้องพยาบาลด้วยความผิดหวังแต่ก็ยังทำใจไม่ได้เหลือบมองแม่กุญแจที่ถูกเปลี่ยนใหม่เขาใช้เวลา3 เดือนเพื่อมาหาซาร่าให้ฉีดยาทุกวันความเชื่อใจและความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นอย่างยากลำบากพังทลายลงในชั่วพริบตาแต่เขาก็ยังไม่สามารถและทิ้งทางออกนี้ได้คือห้องพยาบาลเพราะที่นี่คือทั้งอเมริกาคุกที่ได้รับการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดมีเพียงห้องพยาบาลเท่านั้นที่มีความละหลวมที่สุดในคุกทั้งหมดถ้าเขาคิดจะยอมแพ้ ทั้งที่เขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กถูกพี่ชายเลี้ยงดูมาจนโต เขาขอตายที่นี่ ดีกว่าให้พี่ชายต้องถูกใส่ร้ายตายอย่างไม่เป็นธรรมแต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาเหลือมากนักที่จะทำกุญแจต่อเพราะนับตั้งแต่พี่ชายของเขาถูกประหารชีวิตเหลือเวลาอีกแค่12 ชั่วโมงที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือผู้คุมคนหนึ่งได้ค้นพบทางออก อย่างไรก็ตามเขาได้ทำให้ผู้คุมสลบและโยนเขาลงไปในท่อระบายน้ำเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ผมเลยต้องสารภาพทุกอย่างกับซาร่าผมจงใจปล้นธนาคารเพื่อเข้าคุก ก็เพื่อช่วยพี่ชายออกมา คืนนี้นี่เอง ผมต้องการให้คุณช่วย เขาขอร้องซาร่าอย่าล็อกประตูตอนเลิกงานคืนนี้นะตอนนี้เขาเอาชีวิตตัวเองไปเดิมพันแล้วเพราะเมื่อซาร่ารายงานเรื่องนี้ให้เรือนจำรู้เขาก็จะต้องโทษประหารชีวิตเช่นกันอย่างไรก็ตามในใจเขาก็ยังเอนเอียงไปทางที่ซาร่าจะช่วยเขาเพราะเช้านี้เพื่อนที่มาเยี่ยมก็พูดแบบนั้นเหมือนกันคุณหมอคนนั้น เธอเป็นห่วงเขามากแต่ยังไม่ทันถึงตอนเย็นไมค์ก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังอีกครั้งเพราะพี่ชายของเขาจะถูกประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้ถูกใส่กุญแจมือและล่ามโซ่ขังไว้ในห้องขังเดี่ยวส่วนตัวเขาใช้เวลา3 เดือนขุดหลุมในห้องขังถ้าอยากเข้าห้องพยาบาลต้องคลานลอดผ่านทางนี้ตอนนี้ไม่ได้แต่มองนาฬิกาไปมาด้วยความร้อนรนเหลือเวลาอีกแค่1 ชั่วโมงก็จะถึงเวลาที่สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระและแผนการของเขาก็คือการแหกคุกในช่วงที่มีงานอีเวนต์แต่ในตอนนั้นเองพัสดีก็มาเจอไมค์โดยไม่คาดคิดปรากฏว่าผู้อำนวยการเรือนจำต้องการพบเขาเรื่องนี้ทำให้เพื่อนร่วมห้องขังที่วางแผนจะแหกคุกไปด้วยกันเริ่มกังวลขึ้นมาใกล้ถึงเวลาแล้วเพื่อนไปเร็วเข้าเมื่อไม่ถูกผู้คุมพาตัวไป เพื่อนนักโทษร่วมแหกคุกคนอื่นๆต่างมองเขาด้วยความงุนงงใกล้ถึงเวลาแหกคุกแล้วถ้าไม่มีไมค์พวกเขาก็ไม่รู้ทางเลย แต่ไมค์กลับดูสงบนิ่งและมั่นใจ เพราะเขาคาดการณ์การปรากฏตัวของผู้คุมไว้แล้วเช้านี้หลังจากที่ฉันช่วยผู้คุมสร้างปราสาทด้วยอิฐเขาได้แอบขโมยคานของปราสาทไป ตอนนี้ผู้คุมกำลังตามหาเขาแน่นอนว่าต้องมาพูดเรื่องปราสาทพังและไมค์ก็วางคานไว้บนโต๊ะ นี่คือคานที่ใช้ค้ำปราสาท นายขโมยมันไปหรือ ผมขอโทษครับ ฉันต้องกลับมาที่นี่ หลังจากนั้นไมเคิลก็ใช้มีดข่มขู่ผู้คุมเรือนจำก่อนอื่นเขาบังคับให้ผู้คุมสั่งให้พัสดีพาพี่ชายของเขาไปที่ห้องพยาบาลจากนั้นเขาก็ผลักผู้คุมเข้าไปในตู้เสื้อผ้าและทำให้เขาสลบเขาวางโทรศัพท์ของผู้คุมไว้ข้างๆต่อมาไมเคิลเตือนผู้ช่วยที่อยู่ข้างนอกว่าผู้คุมกำลังประชุมทางโทรศัพท์ไม่อยากถูกรบกวนผู้ช่วยเหลือมองโทรศัพท์เห็นว่าสายไม่ว่างก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเราไม่กลับไปที่ห้องขังพอดีถึงเวลาปฏิบัติการพวกเขาทะลุช่องโหว่ของห้องขังออกมาทีละคนและไปถึงเขตพยาบาลอย่างรวดเร็วจากนั้นก็จัดการผู้คุมที่ดูแลเขตนั้นและต่อไปก็ไปที่ห้องพยาบาลใกล้กำแพงด้านนอกที่สุดตอนนี้คือเวลาที่จะพิสูจน์แล้วว่าซาร่าเปิดประตูทิ้งไว้ให้ไมค์หรือเปล่าไมค์กำมือจับประตูแน่นด้วยความตึงเครียดเพราะพวกเขาไม่มีทางถอยหลังอีกแล้วทุกคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ตึงเครียดจนเหงื่อตกจากนั้นไมค์ก็กลั้นหายใจแล้วค่อยๆหมุนเรื่องน่าประหลาดใจคือประตูมันเปิดออกจริงๆปรากฏว่าหลังจากที่รู้ว่าไมเคิลวางแผนจะแหกคุกซาร่าได้ไปหาทนายความของไมเคิลพี่ชายของเธอเพื่อสอบถามเรื่องราว หลังจากที่รู้ความจริงแล้วซาร่าได้กลับไปที่ห้องพยาบาลก่อนมืดและจงใจเปิดประตูทิ้งไว้ให้ไมเคิลหลังจากนั้นเธอก็ไปหลบอยู่ในรถและร้องไห้การกระทำของเธอดูเหมือนกับว่ายังคงยึดมั่นในความยุติธรรมแต่นั่นหมายความว่าชีวิตของเธอจะตกอยู่ในความมืดมนเพราะคนที่ตามไมเคิลรวมถึงอาชญากรฆาตกรโหดเหี้ยมเมื่อไมเคิลแหกคุกสำเร็จเธอจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดถึงแม้ว่าไมเคิลจะเข้ามาในห้องพยาบาลนี้ได้สำเร็จแต่ข้างนอกหน้าต่างกลับมีการติดตั้งตะแกรงเหล็กกันขโมยโชคดีที่ทุกอย่างอยู่ในแผนของไมเคิลเขาผูกสายดับเพลิงเข้ากับลิฟต์ เขาได้กดปุ่มปิดโดยตรงแต่ลิฟต์ก็ไม่ปิด ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกกระวนกระวายใจ ดังนั้นเขาจึงกดปุ่มปิดอีกครั้ง และพนมมืออธิษฐานให้ลิฟต์ปิด แต่ถ้ามีสิ่งกีดขวางลิฟต์ก็จะไม่สามารถปิดได้ ในตอนนี้เขาตื่นตระหนกอย่างที่สุด แม้แต่คนที่อยู่ด้านหลังก็ยังหวาดกลัวจนเหงื่อตก เพราะลิฟต์ไม่สามารถนำสายดับเพลิงลงมาได้ทัน พวกเขาเลยต้องตายกันหมด ในขณะที่เขากำลังพยายามหาทางอยู่ ชายร่างเล็กที่อยู่ด้านหลังเขาก็เดินเข้าไปในลิฟต์เหมือนเดินเข้าไปสู่ความตาย และด้วยสีหน้าเจ็บปวดและความไม่เต็มใจเขาจึงปิดประตูลิฟต์ ในที่สุดครั้งนี้ก็ปิดได้ เมื่อลิฟต์ค่อยๆลงมา สายดับเพลิงก็ถูกดึงออกมาทันที พวกเขาทั้งหมดต่างตกใจ และรีบหาที่หลบซ่อนทันที เพราะต้องใช้ลิฟต์และท่อน้ำดึงหน้าต่างกันขโมยออก กลัวว่าท่อน้ำจะตึงจนทำให้พวกเขาบาดเจ็บ เมื่อท่อน้ำถูกดึงให้ตึงขึ้น หัวใจของพวกเขาต่างเต้นระทึก ทางเลือกระหว่างความเป็นและความตายในช่วงขณะนั้นได้ฉีกกระชากหัวใจของพวกเขานับหมื่นครั้ง แล้วก็มีเสียง โครม หน้าต่างกันขโมยก็ถูกดึงเปิดออก ทุกคนต่างโล่งใจ สำเร็จแล้ว พวกเขาใช้เวลา3 เดือนเพื่อวางแผนแหกคุก ตอนนี้แค่ปีนออกจากหน้าต่างและกำแพงสูงก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง โชคดีที่เจ้าตัวเล็กเมื่อกี้ก็กลับมาอย่างปลอดภัย ดูเหมือนว่าหลังจากการใช้ความรุนแรงเมื่อครู่นี้ลิฟต์ไม่ได้ขังพวกเขาไว้ ในจังหวะที่ทุกคนกำลังรีบร้อนถอดเสื้อโค้ทที่เกะกะเตรียมจะปีนออกทางหน้าต่างก็ไม่คาดคิดว่าจะมีนักโทษคนหนึ่งถือวิทยุสื่อสารโผล่มา ที่แท้ตอนที่พวกเขาเดินผ่านโซนผู้ป่วยโรคจิตก็โดนคนไข้โรคจิตรายนี้หมายตาและสัสทอมาตลอดทาง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทำให้ทุกคนตื่นตระหนก เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีก่อนที่ทหารยามจะเริ่มตรวจตรา แล้วนักโทษคนนี้กลับเรียกร้องให้พวกเขาพาเขาหนีไปด้วย ไม่เช่นนั้นเขาจะแจ้งทหารยามทันที แต่ยิ่งคนเยอะเวลาในการปีนกำแพงก็ยิ่งไม่พอ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาลังเลแล้ว พวกเขาจำต้องยอมตกลงกับเขา หลังจากนั้นลินคอล์นเป็นคนแรกที่ปีนขึ้นไปบนเชือก ทุกคนเอาเสื้อโค้ททั้งหมดมาคลุมตัวเขา เขาปีนกำแพงสูงได้อย่างรวดเร็ว และใช้เสื้อโค้ทคลุมรั้วลวดหนาม จากนั้นทุกคนก็ปีนขึ้นไปบนเชือกทีละคน แค่ใช้เวลาให้ดี ทุกคนจะหนีรอดไปได้อย่างปลอดภัย แต่ในเวลานี้นักโทษสูงวัยที่สุด จู่ๆก็ล้มลงไปกับพื้น ไม่รีบเข้าไปตรวจสอบ และพบว่าใบหน้าของคุณตาซีดเผือด เขาเปิดเสื้อของคุณตาขึ้นดูก็พบรอยแผลยาวมาก ไม่รู้สึกประหลาดใจมาก ไม่รู้ว่าคุณตาได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร ที่แท้หลุมที่พวกเขาขุดไว้ในห้องรักษาความปลอดภัย ถูกยามพบเห็นในเช้านี้เพื่อที่จะหลบหนีออกไปได้สำเร็จ ขณะที่ชายชราต่อสู้กับทหารยาม เขาถูกเศษแก้วบาด อย่างไรก็ตามเขาก็ยังสามารถควบคุมทหารยามได้ และหนีไปซ่อนในท่อระบายน้ำ แต่บาดแผลของเขามีเลือดไหลไม่หยุดเขาไม่กล้าไปรักษา เพราะในคุกบาดแผลทุกชนิด จะถูกสอบสวนถึงที่มา และตอนนี้ใกล้จะตายแล้วคำพูดก็อ่อนโยนลง ชายชราจึงเปิดเผยความลับที่ทำให้ไม่ตื่นเต้นอย่างมาก ฉันฝังเงิน5 ล้านดอลลาร์สหรัฐไว้ใต้ห้องเก็บไวน์ พวกนายแบ่งกันไป ที่แท้ชายชราคนนี้คือดีบีคูเปอร์คนแรกของโลกที่จี้เครื่องบินสำเร็จในปี 1971 และได้ใช้ตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่5 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ว่าเสียงของชายชราจะเบามาก แต่นักโทษที่ยังปีนออกไปไม่หมดต่างก็เงี่ยหูฟัง จนกระทั่งชายชราพูดจบเรื่องที่ซ่อนเงิน ทุกคนก็รีบปีนขึ้นไปบนเชือกอย่างรวดเร็ว รอจนชายชราสิ้นใจ ไมเคิลจึงปีนขึ้นไปบนเชือกด้วยความเจ็บปวด เพราะเขาเองที่ยุยงทำให้ชายชราที่น่าจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายในคุกอย่างสงบต้องมาตาย แต่ทันทีที่เขาปีนขึ้นไปได้ครึ่งทาง ไฟหน้าในเรือนจำก็เปิดขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงไซเรนดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว ปรากฏว่าผู้คุมที่ถูกมัดไว้ถูกพบตัวแล้ว ตอนนี้หัวใจของไมเคิลเต้นแรงแทบจะหลุดออกมา เพราะยามและสุนัขตำรวจข้างล่างกรูกันเข้ามา คนที่กลัวที่สุดคือไอ้อ้วนคนสุดท้าย ไม่รอให้ไมเคิลปีนข้ามไป เขาตื่นตระหนกคว้าสายเคเบิลไว้ แต่สายเคเบิลรับน้ำหนักคนสองคนไม่ไหวทำให้มันขาดทันที ไมก็ล้มลงเกือบจะปล่อยมือ ส่วนไอ้อ้วนก็ร่วงลงพื้น หลังจากนั้นเขาก็ยังคงเกาะสายเคเบิลต่อไปอย่างไม่ลดละจนกระทั่งยามถือปืนปรากฏตัวทำให้เขากลัวจนต้องยกมือยอมแพ้ ไมเคิลที่อยู่ข้างบนหนีรอดออกมาได้สำเร็จแต่ทหารยามตอบสนองอย่างรวดเร็วพวกเขาเพิ่งหนีออกมาได้แค่10 นาทีทหารยามก็ได้ระดมกำลังตำรวจจำนวนมากเริ่มออกไล่ล่าอย่างไรก็ตามภายใต้การนำของไมเคิลทุกคนไม่ได้วิ่งหนี ต่างพากันหวาดกลัวหลบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มหญ้านอกกำแพงสูงเพราะคนทั่วไปหลังจากแหกคุกได้ก็ต้องรีบหนีเอาตัวรอดแต่ไมเคิลกลับทำตรงกันข้ามให้พวกผู้คุมออกตามหาก่อนแต่ไม่ว่าหมาตำรวจจะเห่าใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่งทำให้พวกเขากลัวจนต้องรีบวิ่งหนีเข้าป่าไปไม่นานพวกเขาก็เห็นอาบรุซี่อยู่กับลูกน้องข้างนอกได้มีการเตรียมรถไว้แล้วจากนั้นไมเคิลก็ทุบไฟรถจนแตก พวกเขาจำเป็นต้องขับรถในความมืดเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของยามอย่างไรก็ตามหลังจากขึ้นรถพวกเขากลับหาลูกกุญแจไม่เจอจนกระทั่งนักโทษคนหนึ่งชื่ออาบรุซี่ บอกว่าลูกกุญแจอยู่ในถังขยะข้างนอกลินคอล์นจึงสั่งให้นักโทษโรคจิตไปเอามาแต่ทันทีที่คนบ้าลงจากรถคนอื่นๆก็รีบขึ้นรถกันหมด พร้อมกันนั้นอาบูก็หยิบกุญแจรถออกมาพอรถสตาร์ทออกตัวไป พวกเขาก็ทิ้งคนบ้าไว้ข้างหลัง อาบูเตรียมเครื่องบินไว้แล้ว ที่สนามบินเล็กๆใกล้ๆนั้นพวกเขาต้องไปถึงสนามบินให้ทันเวลา ถ้าไม่เครื่องบินก็จะขึ้นบินทันทีแต่วิ่งไปได้แค่ไม่กี่นาทีก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอาบูคว้าปืนพกที่อยู่ใต้เบาะ แล้วเจาะไปที่ฉาเปาเพื่อแก้แค้น ที่แท้ตอนที่เพิ่งแหกคุกออกมาเพราะคนเยอะเกินไปกลัวจะถูกจับได้อาบูและฉาเปาจึงข่มขู่กันให้ยอมแพ้ในที่สุดทีแบ็กก็หลอกล่อแล้วกรีดคอของอาบรูซี่โชคดีที่อาบรูซี่รอดตายหลังจากที่แผลหายดีเขาก็กลับมาที่คุกแต่ไม่คาดคิดว่าทีแบ็กจะมีแผนอื่นอีกเขาจู่ๆก็ชูมือออกมาและอยู่กับไมเคิล ปรากฏว่าตอนที่แหกคุกทีแบ็กได้ทำให้ผู้คุมหมดสติและเขาก็แอบขโมยมือของผู้คุมคนนั้นมาไมเคิลรู้สึกตกตะลึงและหมดหนทางอย่างมากเพราะถ้าหากว่าชาเปาถูกอาบูยิงตายไมก็จะต้องติดร่างแหไปกับศพจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ดังนั้นไมจึงค้นตัวชาเปาเพื่อหากุญแจแต่ไม่ว่ากุญแจถูกชาเปากลืนลงท้องไปแล้วไม่ได้แต่จ้องเขม็งด้วยความโมโหเพราะไมยังต้องนำพาพวกเขาหนีต่อไป อาบูจึงจำเป็นต้องพักเรื่องการแก้แค้นไว้ก่อนแต่หลังจากที่ไปได้สักพักพวกเขาก็เจอกับตำรวจปิดล้อมเส้นทางลินคอล์นหักพวงมาลัยเข้าป่าด้วยความตื่นตระหนก ทุกคนต่างภาวนาในใจขออย่าให้ถูกพบเจอแต่ทันใดนั้นรถก็กระแทกอย่างแรงปรากฏว่ายางรถติดหล่ม พวกเขาแทบบ้า ลงไปช่วยกันเข็นแต่ก็เข็นไม่ออกเพื่อให้ทันเที่ยวบินที่จองไว้ เหลือทางเดียวคือทิ้งรถแล้วเดินต่อไปแต่ไมเคิลกลับขวางไอ้เตี้ยไว้ แกตามฉันมาได้แค่นี้แหละ นายทิ้งผมไม่ได้นะ ฉันควรจะบอกพวกนั้นเรื่องที่แกไปแจ้งตำรวจดีไหมนะ ที่แท้ตอนอยู่ในคุกตอนขุดอุโมงค์ ไอ้เตี้ยมันอยากประจบผู้คุมเลยแอบไปบอกเรื่องอุโมงค์กับผู้คุม เรื่องนี้นำไปสู่การเสียชีวิตของนายคูเปอร์หลังจากปะทะกับผู้คุมแม้ว่าการมีคนน้อยลงจะช่วยลดโอกาสถูกพบตัวแต่ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจก็ปรากฏขึ้นเหนือพวกเขาแล้วพวกเขาทั้งหมดวิ่งกระเจิงเหมือนแมลงวันหัวขาด แต่ไม่นานพวกเขาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างมากเพราะมีหน้าผาปรากฏขึ้นด้านหน้าพวกเขาทั้งหมดก็เกิดอาการสับสนขึ้นมาทันทีแย่ไปกว่านั้นเฮลิคอปเตอร์ที่ตามมาข้างหลังก็ใกล้เข้ามาแล้วในที่สุดพวกเขาก็เหลือทางเลือกเดียวคือเสี่ยงปีนเกาะไปกับหน้าผาวิธีนี้ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากการถูกเฮลิคอปเตอร์ตรวจพบแต่พวกเขาก็ลำบากมาก เพราะถึงแม้จะอยู่ห่างจากสนามบินแค่ 3 กิโลเมตร แต่เฮลิคอปเตอร์ก็ยังคงบินวงเวียนอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ถึงเทศกาลปีใหม่ของคองโกก็คงไปไม่ถึงสนามบิน โชคดีที่นักโทษชื่อซูเครดูเหมือนจะคิดหาวิธีได้แล้ว เขาสังเกตเห็นรถยนต์คันหนึ่งอยู่ที่ด้านล่างของหน้าผา ก็เลยรีบตื่นเต้นบอกทุกคนทันที เพราะตัวเขาเองเป็นขโมยรถอยู่แล้ว ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็ต่อสายไฟเสร็จ แต่ลองสตาร์ทหลายครั้งรถก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร เขาก็เลยเริ่มสติแตก รู้สึกเหมือนตัวเองยังติดอยู่ในคุกทำให้ฝีมือผมขึ้นสนิมไปเลย จนกระทั่งผมเปิดฝากระโปรง ผมถึงเห็นว่ารถคันนี้มันไม่มีเครื่องยนต์ เสียเวลาไปครึ่งวันโดยเปล่าประโยชน์ ถึงจะโมโหแค่ไหนตอนนี้ก็ต้องรีบเผ่นแล้ว เพราะถ้าเจอตำรวจจะโดนยิงทันที แต่ว่าไมเคิลกับ ทีแบกไปด้วยกันคงวิ่งหนีเร็วๆไม่ได้หรอก แบบนี้ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกจับแน่ๆ เพื่อที่จะแยกพวกเขาสองคนออกจากกัน พวกเขาเข้าไปในโกดังแล้วจับตัวทีแบ็กไว้ ซูเครหาคีมตัดเหล็กเพื่อตัดมือเขา แต่พยายามเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้สักที ทีแบ็กที่กังวลอยู่ก็หัวเราะเยาะออกมาอย่างพอใจ เพราะเมื่อแยกจากไมเคิลแล้ว เขาจะถูกอับรุซี่ฆ่าตายทันที นี่คงเป็นลิขิตสินะพวกเรา แต่เสียงหัวเราะของชาบาวก็อยู่ได้ไม่นาน เห็นเพียงแค่ว่าอาบูคว้าขวานแล้วฟันลงไป มือข้างหนึ่งของชาบาวถูกตัดขาด เขากลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นครวญครางด้วยความเจ็บปวด ด้วยความกลัวว่าเสียงร้องก่อนหน้านี้ของเขาจะดึงดูดชาวบ้าน ทุกคนจึงทิ้งชาบาวไว้แล้วรีบออกไป ด้วยความพยายามของพวกเขา ในที่สุดก็มาถึงสนามบินทันเวลา และได้เห็นเครื่องบินที่จะพาพวกเขาบินสู่เสรีภาพ ดูเหมือนเครื่องบินก็พร้อมแล้ว กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้พบกับความสิ้นหวังอย่างเจ็บปวด เพราะเครื่องบินได้ขึ้นบินไปโดยไม่รอพวกเขา พวกเขายืนอยู่บนรันเวย์กรีดร้องอย่างหมดหวัง ดูเหมือนรถตำรวจข้างหลังทำให้เครื่องบินตกใจบินหนีไป พวกเขาอาจมาไม่ทันตามนัด แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องนั้นแล้ว พวกเขาทำได้แค่วิ่งหนีเพื่ออิสรภาพเท่านั้น พวกเขาวิ่งมาทั้งคืนโดยไม่หยุดพักเลยแม้แต่น้อย แต่พอเช้ามืดพวกเขาก็ถูกตำรวจตามทัน และโชคร้ายยิ่งกว่านั้น คือมีรถไฟขวางทางพวกเขาอยู่ แต่ดูเหมือนลินคอล์นจะใจเย็นมาก เพราะตอนนี้รถไฟยังไม่ได้เพิ่มความเร็ว แค่ผ่านรถไฟไปได้ก็จะหลบตำรวจได้แล้ว ในขณะที่กำลังหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย ในที่สุดพวกเขาก็ผ่านหัวรถจักรไปได้ แต่ไมเคิลและซูเครที่อยู่ข้างหลังกำลังปัญหาใหญ่ พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่สามารถผ่านรถไฟไปได้ แต่ระยะห่างกับผู้คุมก็เหลือเพียงไม่กี่ร้อยเมตร โชคดีที่ไมเคิลคิดแผนได้อย่างรวดเร็ว เร็วเข้าขึ้นรถไฟ อย่างไรก็ตามตอนที่ซูเครเข้าไปในตู้รถไฟได้แล้ว ไมเคิลยังคงห้อยอยู่ข้างนอก ทันใดนั้นยามก็ยิงปืน เกือบจะในเวลาเดียวกันไมเคิลก็ถูกดึงเข้ามาข้างในอย่างรวดเร็ว พวกเขาหนีรอดจากยามได้สำเร็จ แต่พอกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกก็ถูกคนอื่นจับได้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันและทักทายพวกเขา ทันทีที่พวกเขาคิดว่ารอดแล้ว พ่อของหญิงสาวก็ปรากฏตัวพร้อมปืนลูกซองในมือ และเล็งปืนมาที่พวกเขา พวกแกเป็นนักโทษแหกคุกจากฟ็อกซิเวอร์ ใครขยับฉันยิง พวกเขาทั้งหมดต่างตกใจเหงื่อแตก อุตส่าห์หนีตำรวจมาได้ ตอนนี้กลับมาตกอยู่ในมือชาวบ้าน ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด อาบูก็รีบเข้าไปคว้าตัวเด็กหญิงไว้ สถานการณ์ก็พลิกผันในทันที ภายใต้การควบคุมของอาบู ในที่สุดพ่อของเด็กหญิงก็ยอมวางปืนลูกซองลง ท้ายที่สุดแล้วพ่อคนไหนก็จะยอมสละทุกอย่างเพื่อลูกของตัวเอง อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่ได้ทำร้ายกัน แค่เอากุญแจรถของอีกฝ่ายไป แต่หลังจากขึ้นรถแล้ว พวกเขากลับรู้สึกละอายใจกับการกระทำเมื่อครู่ ฉันอยากให้ยายนั่นลงจากรถเดี๋ยวนี้เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คุณไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบ้างหรือ ผมมีลูกสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผมก็มีลูกสาวเหมือนกัน แต่ถ้าผมไม่ทำแบบนั้นเมื่อกี้ พวกเราคงไม่ได้เจอลูกสาวอีกแล้ว เพราะในบรรดาอาชญากร5คนที่เหลือ มีแค่อาบูที่เป็นมาเฟียโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี ส่วนอีก3คนโดนใส่ร้าย และอีกคนเป็นแค่หัวขโมย พวกเขาไม่เคยฆ่าคนมาก่อน แน่นอนว่าสำหรับคนที่แม้แต่เด็กผู้หญิงก็ยังไม่เว้นฉันรู้สึกแค้นมาก แต่จำนวนของพวกมันจะลดลงในไม่ช้า ภายใต้การนำของไมค์พวกเขามาถึงสุสานและขุดห่อสีดำขึ้นมา ในที่สุดไมค์ก็โล่งใจ เพราะทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเขา ตอนแรกข้างในห่อคือเสื้อผ้าที่เขาเตรียมไว้สำหรับตัวเองและพี่ชาย ตอนนี้พวกเรามีชุดคนละชุดแล้ว แต่หลังจากที่พวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็เห็นชายคนหนึ่งในชุดสูทเดินตรงไปที่สุสาน ไมเคิลรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เพราะตั้งแต่เขาติดคุก จนถึงแผนการหลบหนีหลังจากแหกคุก ทุกอย่างล้วนถูกดำเนินการตามรอยสักบนตัวเขา แต่ตอนนี้ชายในชุดสูทดูเหมือนจะเดาแผนของมันได้แล้ว ถ้าฝ่ายตรงข้ามเดินไปอีกก้าวพวกเราก็จะเหมือนเดินเข้าไปติดกับดักเอง และแน่นอนการคาดเดาของไม่ถูกต้อง ชายในชุดสูทคือมาหวนเจ้าหน้าที่ FBI เขาหาที่ที่ไม่สักลายได้อย่างรวดเร็ว และตามรอยมาโดยการถอดรหัสรอยสักของไมค์เขายังเยาะเย้ยวิธีการไล่ล่าและจับกุมของตำรวจ เหมือนคนยุคดึกดำบรรพ์ออกล่าสัตว์เลย เมื่อวิเคราะห์สิ่งที่นักโทษกำลังทำและกำลังคิดได้แล้ว ผมถึงจะไปดักรออยู่ได้ แต่ไมค์และพวกเปลี่ยนเสื้อผ้าปะปนไปกับฝูงชนเบาะแสของนักโทษทั้ง 8 คนที่ถูกหมายหัวทั่วประเทศก็ขาดหายไป หลังจากนั้นพวกมันก็แยกย้ายกันหลบหนีไปคนละทิศละทาง ส่วนแผนต่อไปของไมค์คือการขุดเงิน 5 ล้านดอลลาร์ที่ตาแก่คูเปอร์ฝังเอาไว้ แต่พี่ชายของลินคอล์นกลับดีอยู่มากไม่อยากไป เพราะตามเวลาแล้ว วันนี้คือวันพิจารณาคดีลูกชายของเขา ตอนนี้เขาหนีรอดออกมาได้แล้ว แต่ลูกชายของเขากำลังจะต้องติดคุก ดังนั้นเขาจึงอยากช่วยลูกชายของเขาออกมา ปรากฏว่าหลังจากที่ลินคอล์นถูกใส่ร้ายจนติดคุก พวกมันได้ใช้ลูกชายของเขาเพื่อข่มขู่ไม่ให้เขาเล่นตุกติกอะไรฆ่าพ่อเลี้ยงและแม่ของลูกชายตัวเอง ถึงแม้ลูกชายของเขาจะรอดตาย แต่กลับถูกเขาใส่ร้ายให้กลายเป็นฆาตกร ส่วนไมค์ก็แทบจะหัวระเบิด ถึงแม้ว่าผมก็อยากจะช่วยหลานชายเหมือนกัน แต่เพิ่งจะอุตส่าห์ช่วยพี่ชายออกมาได้ พี่ชายก็อยากจะเสี่ยงไปบุกชิงตัวนักโทษประหาร แต่พี่ชายผมกลับคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ถ้าเขาแพ้ในการพิจารณาคดี เขาจะถูกส่งตัวเข้าคุกผู้ใหญ่ทันที วันนี้ฉันต้องไปศาล มันเป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะช่วยเขาได้ แต่พวกเราไม่มีแผน ฉันคุ้นเคยกับศาล ฉันไปที่นั่นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน มีแค่ตำรวจศาลคนเดียวที่ดูแลเขาอยู่ พกสเปรย์พริกไทยและกระบองไปด้วย เมื่อเห็นพี่ชายแน่วแน่เช่นนั้นไมเคิลจึงจำต้องยอมตกลงเพื่อช่วยหลานชายให้สำเร็จ ไมเคิลเข้าไปในร้านเพื่อซื้ออุปกรณ์บางอย่าง จากนั้นเขาก็แอบขึ้นไปบนหลังคาศาล และต่อมาเป็นฉากที่อาชญากรสองคนที่ถูกหมายหัวกลางวันแสกๆช่วยเหลือเด็กชายที่กำลังถูกตำรวจศาลคุมตัวไป